สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์นะคะ อากาศแจ่มใสนะคะ ก็รู้สึกเสียงไม่มีเท่าไหร่นะคะ วันนี้น้องๆเขาไม่ได้ดื่มเบียร์เนาะเราก็มาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องแบบสบายๆใจได้นะคะ เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ ตรงปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอให้ท่านทุกอย่างทุกชิ้นทุกอันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านสนใจอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราตรงปกชัดเจนทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบท่านวรดาจะได้กระเป๋านะคะ กระเป๋าผ้าคามแท้ของสกลนครมาให้ท่านนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเราสวย สินค้าของเรามีพร้อม ที่จะให้ท่านตรงหน้าปกเลยนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนมีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงนะคะ แต่สินค้าของเรานะคะ ขอเรียนท่านเลยนะว่าเป็นผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครโดยตรงเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ ในวันนี้เราก็จะนำกระเป๋าผ้าคามเช่นกันนะคะมานำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ มีตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันตกให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะวรดาจะมาสตาร์ทด้วยกระเป๋าตัวนี้นะคะ กระเป๋าตัวนี้ กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าซิปหนึ่งซิปนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเรียกว่าเป็นกระเป๋าหนึ่งซิปนะคะวรดาก็มาให้พิเศษเลยนะคะ วันนี้เรามาจัดให้ท่านเลยนะคะหนึ่งซิปนะคะหนึ่งซิปในราคาพิเศษ ปกติกระเป๋าตัวนี้ขาย299นะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หน้าไลฟ์ให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ตัวนี้ในหน้าไลฟ์พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องทุก ๆ ท่านเลยนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรสุดๆนะคะ ในราคาพิเศษใบละ150 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกขึ้นมาเป็น number นะคะ อันนี้สตาร์ทเลยนะคะ number ที่1ดูลายดูเชิงนะคะ ดูลายแบบนี้นะคะ ดูกระเป๋าทุกอย่างมีลายนะคะ ขอยกวรดาติดไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ number 1นะคะ ในราคาพิเศษเพียง150 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ คือ number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเป็น number 2นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ number 2ก็มีลายมีเชิงนะคะเนี่ยค่ะวรดาให้ท่านไว้เลยนะคะ number 2นะคะ พิเศษท่านเพียง150 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ เพียง150 บาทนะคะ ขายหน้าร้านวรดาขาย299นะคะ โอเค มา number 3นะคะ ติด number ไว้ทุกอันทุกชิ้นทุกอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวรดาติด number ไว้ให้ท่านเรียบร้อยเลยนะคะ สินค้าของเราทุกชิ้นทุกอันมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะนำคะเป็นลายลงนะคะ สวยงามเหมือนกัน ผ้าทุกผืนผ้าทุกอย่างมีงามทุกอันนะคะ ผ้าทุกผืนผ้าทุกอย่างมีงามแท้แน่นอนนะคะ ตรงหน้าปกให้ท่านเรียบร้อยเลยนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ เพียง150เท่านั้นจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็น number 5นะคะ number 5วรดาจะติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะ ตัวนี้ดูลายดูเชิงนะคะ ติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะ เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมี number ให้ท่านแน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ มี number ให้เลยนะคะ number 5นะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงราคาพิเศษนะคะ150 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็น number 6นะคะ number 6นะคะ ตัวนี้ดูนะคะ ลายหมี่ใหญ่สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยค่ะ ลายหมี่ใหญ่ก็งามแท้แน่นอนเลยนะคะบรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ number 6เพียง150 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ เพียง150 บาทเท่านั้นนะคะ โอเค ใบนี้นะคะที่เรายกตอนแรกเลยนะคะวรดาให้เป็นใบ number 7นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ number 7นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยนะคะ พิเศษ number 7นะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็นกระเป๋า2ซิปอันนี้มาลายใหม่เลยนะคะวรดาเพิ่งได้มาวรดาก็มาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ อันนี้ number 1นะคะ number 1นะคะ เป็นกระเป๋า2ซิปนะคะ2ซิปพิเศษเลยนะคะ ปกติกระเป๋าตัวนี้ขาย399เนาะแต่วรดามาให้ท่านเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ พิเศษจริงๆนะวรดาพิเศษให้เลยนะคะ240 บาทจัดราคาพิเศษให้เลย ขายปกติ399นะคะ อันนี้ number 1นะคะวรดายกให้ท่านเลยนะคะ number 1นะคะ ให้ไปเลยนะคะ240 บาทนะคะ จัดโปรให้ท่านพิเศษเลยนะคะ พิเศษให้ท่านเลยนะคะ ในราคาเต็มที่นะคะคือ240 บาทนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ number 2วรดาก็ติด number ไว้เหมือนกันนะคะ ลายจะเฉียดเฉียดกันนิดหนึ่งนะคะ ลายแต่ละลายจะไม่ใช่ลายเดียวกันเฉียดกันนิดหนึ่งเพราะใช้ผ้าผืนเดียวกันเนาะใช้ผ้าผืนเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ240 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็น number 3อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะลายเล็ก แต่ละลายนี่สวยงามแท้แน่นอนนะคะ เราก็พิเศษให้นะคะจาก399เพียง240 บาทนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ อันนี้ number 3เนาะ number 3ค่ะพิเศษให้ท่านเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ในราคา240 บาทนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้มาอีกนะคะ ตัวนี้ number 4นะคะ number 4นะคะพ่อแม่พี่น้องขาวันนี้เราก็มาพิเศษให้เนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายดูลายนะคะ งามมากทุกลายทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะวรดาให้ท่านเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ จัดให้ท่านเลยนะคะ number 4นะคะ เพียง240 บาทนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เป็น number 5นะคะ เป็นลายหมี่ใหญ่นะคะ เราก็จัดพิเศษให้ท่านเหมือนกันนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็น number 6 number 5นะคะ ติดไว้เรียบร้อยนะคะ ค่ะติด number ไว้ให้ท่านเลยนะคะ ติด number 5นะคะ จาก399เพียง240 บาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เรายินดีส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โอเค อันนี้คือจบไปแล้วในกระเป๋าที่เป็นแบบ2ซิปนะคะ2ซิปกับ1ซิปนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้ใส่ชุดอลองช่องเลยนะคะ <laughs> แล้วก็มาเห็นไหมคะชุดนี้จริงๆวรดาใส่ไม่ได้นะคะ แต่วรดาไปแต่งเห็นไหมคะเห็นไหมคะแต่งแบบนี้นะคะ ไปแยกออกนะคะ เพราะว่าวรดาเสียดายเนาะเพราะว่ามันพอดีใส่ก็เลยให้ช่างแยกออกให้ แล้วก็มาเป็นกระเป๋าเหรียญนะคะ กระเป๋าเหรียญตัวนี้ให้เป็นของชำร่วย ให้เป็นของไหว้ได้แน่นอน ปกติวรดาขายใบละ70โปรให้ท่านอยู่จริงๆของส่งขึ้นอีกแล้ว ให้ท่านใบละ50 บาทนะคะวรดาจะไม่ยก number นะคะถ้าท่านอยากได้ใบไหน ท่านทักมานะคะ อยากได้ใบขอลายเลยค่ะ ท่านอยากได้ใบไหนนะคะ ใบละ50 บาทมีสวยทุกลายนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ท่านดูคักๆเลยนะคะ งามมากมีเยอะค่ะ มีหลายลายนี่ค่ะ แต่ละลายงามทุกลายนะคะ ใบละ50 บาทเท่านั้นวรดาให้ท่านเลยนะคะ ลายแต่ละลายไม่ซ้ำแบบลายแต่ละลายไม่ซ้ำกันนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าเงินเหรียญนะคะ ให้ท่านใบละ50 บาทนะคะ ให้ท่านใบละ50 บาท ลายนี้ก็มีนะคะทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ลายนี้ก็มีนะคะ โอเค แล้วเรามากระเป๋าตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋านี้นะคะ อันนี้กระเป๋าซิปเดียวแต่รุ่นพับนะคะ จริงๆตัวนี้ใบละ150นะคะ ใบละ189นะคะ แต่วรดามาขายให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ กระเป๋าตัวนี้ใบละ100นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้ number 1นะคะวรดายกให้ท่านเลย number 1นะคะ100เดียวพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ100 บาทนะคะ จัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะ มี number ติดไว้ให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็มาเป็น number 2นะคะวรดาก็ติด number ไว้เหมือนกันนะคะ เพียง100เดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ100เดียวเนาะ100เดียวจริงๆนะคะ โอเค ต่อมาอีกนะคะ ต่อมาอีกเป็น number 3เนาะ แบบนี้นะคะ number 3พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 3เนาะ number 3เราก็มาพิเศษให้เลยนะคะ ให้พิเศษท่านเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ คือ100 บาทนะคะ ต่อมานี้เป็น number 4นะคะ ติด number ไว้เรียบร้อยนะคะ ก็100เดียวท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ100 บาทนะคะ100 บาทเท่านั้นจ้า อันนี้ number 5นะคะ เป็นลายนี้นะคะ ลายไม่เยอะลายครึ่งเสี้ยวนะคะ number 5ก็จัดให้ท่านเลยนะคะ100เดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ100เดียวนะคะ ต่อมาอีกรุ่นนี้เป็นกระเป๋าพับแบบนี้นะคะ จริงๆตัวนี้ขายไม่ได้นะคะต้องขาย180แต่วรดาเหลืออยู่2ใบก็เลยขายให้ท่าน100เดียวนะคะอันนี้ number 6นะคะตัวนี้ number 6อันนี้ number 7นะคะอันนี้6กับ7นะคะท่านจะรับไปไหนก็ได้มี6นะคะ6นะคะ6กับ7นะคะอันนี้วรดาก็ให้ใบละ100เช่นกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักเข้ามาท่านไหนอยากได้สินค้าก็โอเคนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะสินค้าของเราทุกชิ้นทุกอย่างมีแต่บางครั้งเราอาจจะขายหน้าร้านไปแล้วก็ได้นะคะเดี๋ยววรดาก็ขอยกกระเป๋าสะพายให้ท่านนะคะจริงๆแล้วขายใบละ700นะคะแต่ช่วงนี้วรดาขอจัดโปรให้ท่านเพียง550นะคะเราใส่ง่ายๆใส่สบายนะคะอย่างเนี้ยกระเป๋าตัวนี้นะคะนี่ค่ะเก๋นะคะเก๋ใส่สบาย550นะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะตัวนี้มีจริงพร้อมขายนะคะมีอยู่2ใบต้องการใบไหนทักทายกันเข้ามาได้นะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เราก็มีจริงพร้อมขายนะคะหากท่านต้องการสินค้า <coughs> หากท่านอยากได้ผ้าครามก็โทรมาจากเบอร์โทร 0985142596 add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะหรือโทรมาถามไถ่กันได้นะคะวิธีการที่ท่านดูสินค้าก็ให้ท่านดู EP ก่อนนะคะ EP ตอนนี้เป็น EP ที่ 1,600 กว่าแล้วก็ดู number นะคะแบบนี้เรียกว่าเป็น number นะคะให้ท่านดู EP แล้วก็ number ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะวรดาก็จะได้ หาสินค้างามๆถ่ายรูปให้ท่านดูได้ในผืนที่ท่านอยากได้นะคะโอเควันนี้เราก็มีกระเป๋าน้อยมายกให้ท่านแล้วสวยๆงามๆนะคะขอให้ท่านดูท่านชมท่านอยากได้อันไหนก็ทักทายกันเข้ามานะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ